อยู่ไหนอยู่ไหน เหี่ยวอยู่ไหนวะ เหี่ยวอยู่ไหนวะ มาไวๆมาไวๆมาไวๆ เร็ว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  ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้ เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวมาทางนี้เร็ว ก็มาทางนี้สิ เออมามามาออกมา มาไวๆมาไวๆ อ้าวมันตัวใหญ่แล้วเหรอ อ่ามามัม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  รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ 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 ใจเย็นๆสิลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โหพี่ๆเขาลงมาเต็มเลย พี่ๆเขาลงมาเต็มเลยหิว หิวนั่นแหละร้องเสียงดัง พอหิวร้องเสียงดังเป็นไหม พี่ๆมารอเต็มเลยพี่ๆมารอเต็มเลย เบาๆเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ใครรังแกหิวเดี๋ยวเถอะ ให้หนูกินนมจอน ไม่ค่อยจะหิวเลยว่ะ ไม่ค่อยจะหิวเลยว่ะ น้องหิวไม่มีแม่แล้วแม่มันไม่ให้กินนมก็เลยต้องขายแม่มันออกไป โหล โหล โอ้ยโลกำลังเป็นสัตว์เลยว่ะ โอ้โหอะไรจะรีบขนาดนั้นเหรอ อ่ะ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 ลูกอ่ะ เอ้ยเนาะ หิวหิวหิวหนูหิวหนูหิว มันจะดูดอะไรขนาดนั้นดูดจนออกจมูกเลยเว้ย พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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  ไม่ได้แกล้งหนูนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้องไปกินหญ้าอีกเงี้ย พอแล้วลูกพอแล้วหมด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 แล้ว พอแล้วจ้าพอแล้วจ้า ไปไปอยู่กับฝูงไปไปอยู่กับฝูงไป ไปไปอยู่กับฝูงไป ไปอยู่กับฝูงไป เร็วเร็ว ไปอยู่กับฝูงเลยพอแล้ว พอแล้วลูก ไปอยู่กับฝูงไป ไปอยู่กับฝูงไป อันนี้เลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะคะ ฝูงใหญ่จะเลี้ยงแบบไล่ทุ่ง ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยง